สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้นะครับจะมานำเสนอในเรื่องของ แก้วกาแฟนะครับหรือแก้วที่เหลือใช้นะครับจากการไปซื้อกาแฟก็แล้วแต่ไปซื้อน้ำหวานก็แล้วแต่นะครับหรือซื้ออะไรก็ได้ครับที่มันเป็นแก้วพลาสติกนะครับทีนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำที่ตกแต่งนะครับตกแต่งสวนตกแต่งบ้านนะครับหรือตกแต่งจุดต่างๆนะครับให้มันสวยงามนะครับแล้วว่า จะพาทุกท่านมาคอยดูครับมันนับดูว่าแต่ละแก้วเนี่ยราคาเท่าไหร่และ เป็นกี่บาทนะครับเดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ <laughs> โอเคไปชมกันครับอันนี้อันนี้ที่ กำลังเตรียมอยู่ครับตรงนี้นะครับก็มีแก้ว หลากหลายนะครับ <laughs> ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับอ่านี่ครับ นี่นะครับอันนี้กำลังเตรียมนะครับ อ่านะครับ ทีนี้มาดูบน เสากระท่อมนะครับนี่ครับ นี่ครับ นับไปด้วยกันนะครับว่าเท่าว่าเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม นะครับนี่นะครับ นี่ครับก็ ตกแต่งก็แล้วแต่เราชอบนะครับ อ่าแล้วแต่เราชอบนะครับมาดูฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้อีกสองครับ ฝั่งโน้นอีกสองนะครับ นี่นะครับก็ ก็เอามาตกแต่งได้ครับสวยงามดีนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนอกบ้างนะครับ จะมีอีกหรือเปล่านะครับอึ๊บ นี่ครับ ตรงนี้เป็นชิงช้านะครับหน้าบ้านนะครับ เราก็ยิงสกรูนะครับยิงอัดนะท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับ นะครับยิงสกรูเข้าไปนะครับแล้วก็ ใส่คุณนายตื่นสายลงไปนะครับเนี่ย ธรรมดาต้องมีดินด้วยนะครับ แต่นี่ไม่ต้องใช้ครับมาง่ายๆเลยครับ นี่ครับแก้วอะไรก็มองเอานะครับเออ นะครับใครที่ชอบทานกาแฟทานเอ่อน้ำหวานนะครับก็สามารถทำได้อันนี้ อันนี้ใส่ ดินแล้วเนี่ยนะ นะครับ อีกข้างหนึ่งครับ นี่ครับก็จะมีการใส่ดินนะครับอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับจัดสวนนะครับ นี่อันนี้คู่เลยครับ มีทั้งอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็อันนี้ฮะเนี่ยเจ้าประจำตามปั๊มนะฮะเนี่ย เนี่ย cover กันเลย นะครับก็สวยดีนะครับท่านผู้ชม ใครสนใจก็สามารถเอาไปปรับใช้นะครับที่บ้านตัวเองได้นะครับ ดีกว่าทิ้งนะครับแก้วเพชรราคาแพงนะครับ นี่ อันนี้ก็ได้ครับเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินครับเนี่ย นะครับ นี่ ก็ ทำได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ดูครับ จุดตรงนี้นะครับกี่บาทครับท่านผู้ชมดูครับมีทั้งกระทะไฟฟ้ากระเป๋านะครับเออนะครับ นี่ก็สวยงามดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินได้นะครับนี่ตรงนี้ก็มีนะครับนี่ อีกสามแก้วครับเนี่ยสี่แก้วครับนั่นนะ เออ โอเคครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ